สาวลาวเดือด คนไทยใจแคบ มันแคบคักแคบแน่บ่ <laughs> ล่ะเออ เออ โอ้ยเนาะ จักสิเม่นหยังก็เม่นเอาเม่นเอาเนาะเนาะ นะ สาวลาวนี่เนาะ อยากเม่นหยังก็เม่น โรงพยาบาลไทย ช่วยชาวต่างชาติ ช่วยคนลาวที่ได้รับการบาดเจ็บ ที่รถทัวร์พุ่งเข้าชนกกไม้อยู่สปป.ลาว ส่งมาให้โรงพยาบาลลาว ก็หาว่าคนไทยใจแคบ อืม เรื่องราวจะเป็นยังไง มาฟังคลิปนี้กันครับสวัสดีครับทุกคน พบกับผม Narong Channel มันมืดคักมืดแน่นอน โอ้ตาย มาทุกคน ประเด็นนี้ก็เอาอีกแล้ว ที่รถทัวร์ชนต้นไม้ เสียหลักชนต้นไม้ที่สปป.ลาวนะ เขาบอกว่า สาวลาวเดือด คนไทยอย่าใจแคบหลาย โรงพยาบาลไทยได้ผลประโยชน์ จักสิคิดยากอีหยัง เฮ้ย คนไทยไม่ได้ใจแคบนะ นะ คนไทยไม่ได้ใจแคบเลย เขาประสานงานกันเรียบร้อยแล้ว นะ สาวลาวคนนี้ไม่รู้อีโนอีเน ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปอะไรหรอก อยู่เฉยๆก็พอนะครับ ไม่ต้องไปเดือดหรอกนะ ไม่ต้องไปเดือด ไม่ต้องไปอะไรเลย เพราะว่าคนไทยช่วยลาวเนี่ย มันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก มันมีหลายครั้งนะครับ แล้วก็ประเด็นไอ้ที่รถทัวร์นะครับ ที่มีชาวต่างชาตินะครับ อ่า ไปเที่ยวที่สปป.ลาวรถนักท่องเที่ยวใช่ไหม รถทัวร์นักท่องเที่ยว แล้วก็ไปเกิดประสบอุบัติเหตุที่สปป.ลาวฝั่งชายแดน อ่า ไทยลาวนะ จากนั้นก็น่าจะเป็นแดนนั้น ตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นโรงพยาบาลไทยเนี่ย คืออยู่ใกล้สุดแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ของคนลาวนะครับ เขาก็ประสานงานกับ โรงพยาบาลไทย ในพื้นที่ที่มันใกล้นะครับ เขาก็ประสานกันแบบนี้นะครับ ประสานกันแบบนี้ก็มีบางส่วนที่อยู่โรงพยาบาลไทย โร- โร- โรงพยาบาลลาวนะครับ ก็ที่ออกข่าวมาเห็นชาวต่างชาตินะ อยู่โรงพยาบาลของไทยนะครับ เห็นในคลิปที่เห็นผมเห็นในโซเชียลนะครับ ผมก็เห็นในโซเชียลประมาณนี้นะ แต่ก็มันก็ทำให้รู้แล้วว่าคนไทยอ่ะไม่เคยทิ้งคนลาวเลยจริงๆ ไม่เคยทิ้งนะครับ ไม่เคยทิ้งเลยแม้แต่ชาวต่างชาติ ต่างศาสนาเนี่ย คนไทยเนี่ยไม่เคยทิ้งนะครับ ไม่เคยทิ้ง คนลาวก็ไม่ทิ้งหรอกนะครับ เพราะว่าคนไทยเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้ใจแคบเหมือนที่สาวลาวคนนี้เขาพูดหรอกนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะ อย่าไปคิดอะไรมาก ถ้าเราไม่รู้เราก็อยู่เฉยๆเนาะ สาวลาว สาวลาวเดือด คนไทยใจแคบ มันแคบคักบ่ มันแคบหลายก็ไอ้ มันพอย่างผ่านได้บ่ คันย่างผ่านบ่ได้นี่มันก็แคบเด้ <laughs> เว้าไป โอ้โห ประเด็นนี้นะ ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยเอามาพูดกันเยอะมากเลยนะครับทุกคน ประเด็นไอ้คนไทย เอ้ย สาวลาวเดือด สาวลาวเดือดนะครับ คือเต็มเลย เต็มฟีด YouTube เลย บางช่องของคนลาว โอ้โห สามสี่หมื่นยอดวิวเลยนะครับทุกคน เรื่องราวแค่เนี่ย โอ้โห ได้วิวเยอะมากๆเลยนะ ดู ผมจะได้ถึงร้อยวิวหรือเปล่าเนี่ย จะเอามาพูดประเด็นนี้นะครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายหรอกนะครับ แค่อยากจะออกมาบอกให้สาวลาวนะครับ หรือคนลาวเขาได้รู้กันว่าคนไทยเนี่ยชอบช่วยเหลือนะครับ ไม่ได้ใจแคบเหมือนที่บางกลุ่มของคนลาวเนี่ยเขาคิดนะ รัฐลาวกับรัฐบาลไทย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาประสานงานกันเองนะครับ เขาประสานงานกันเองนะ เท่าที่ผมเห็นในโซเชียลนะเขาบอกว่ารถ รถ รถยนต์ รถยนต์ไทยเนี่ยห้ามเข้าไปในโรงพยาบาลสปป.ลาว มันจริงเหรอครับทุกคนนะ ฟังหูไว้หูนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผม ผมเห็นเขาแบบ <laughs> คุยเรื่องนี้กันนะครับ ที่จริงน่าจะไม่ใช่ละ ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ แล้วก็แต่เขาบอกว่า แต่รถโรงพยาบาลของลาวเนี่ยเข้ามาที่ไทย ได้ ประเด็นนี้ก็เคยมีนะ ผมเคยอ่านเจออยู่นะครับ แต่ปล่อยไปเถอะเรื่องแบบนี้นะครับ มันเราไม่รู้ที่มาที่ไปก็ปล่อยไปนะครับ แต่สำหรับเรื่องเนี้ย คือเรารู้ที่มาที่ไปนะ ก็คืออุบัติเหตุครั้งเนี้ยใครอยู่ใกล้สุดก็ช่วยเหลือไปครับ เพราะว่าชีวิตนะครับ ชีวิตนะครับ ชีวิตของมนุษย์นะ ชีวิตของมนุษย์เราจะปล่อยให้อยู่แบบนั้นมันไม่ได้หรอกนะ อีกอย่างโรงพยาบาลที่ทางสปป.ลาวติดต่อไปก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่โรงพยาบาลเล็ก อุปกรณ์การรักษาแล้วก็เพียบพร้อมอยู่แล้วดูรถตู้เขาไปรับสิ ไปรอรับสิครับ เต็มไปหมดเลยอะ รถตู้กี่คันแล้วครับ คิดดูเอานะ จะใจแคบเหรอ ไม่ได้ใจแคบหรอก อย่าคิดหลาย อันซุมูเจ้านะ คิดหลายแม่ ไม่เกณฑ์นี่ขึ้นเนี่ย เออ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ เออ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร แค่มาบอกให้หมู่เจ้าได้ฟังกัน ว่าคนไทยบ่ได้ใจแคบ อย่างที่หมู่เจ้าคิดดอกครับ อ่ะ ตามนั่น เพราะว่าไทยเราเนี่ยช่วยลาวไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ลาวเคยขอบคุณออกสื่อเป็นข่าวบ้างไหมนะ เออว่ะ จริงๆนะ เวลาคน เวลาไทยเนี่ยไปช่วยประเทศลาวเนี่ย ลาวเนี่ยเคยออกสื่อหรือเปล่านะครับว่าคนไทยเนี่ยไปช่วยเคยออกสื่อที่ลาวหรือเปล่าเอออันนี้อันนี้มีน่าคิดนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเออเขาเคยออกข่าวหรือเปล่าก็ต้องไปดูดูนะครับย้อนดูน่าจะเคยมีหรือมั้งนะครับแต่คงไม่เยอะนะครับแต่คงไม่เยอะนะแล้วเขายังบอกอีกว่าเฉพาะรัฐลาวเนี่ยเคยไหมถามหน่อยอย่าเอาแต่ได้พอไทยมีความคิดเห็นไม่ไม่เห็นด้วยก็กลับกล่าวหาว่าไทยใจแคบลาวควรสำรวจตัวเองดูก่อนเคยให้อะไรไทยบ้างช่วยเหลือไทยบ้างมีไหมตอบหน่อยมีแต่ต่อต้านไทยเกือบจะทุกเรื่องจริงไหมอ้าวจริงไม่จริงเม้นหน่อยทุกคนจริงไม่จริงเม้นหน่อยนะครับเม้นดีๆนะครับแค่บอกว่าจริงไม่จริงก็พอ <laughs> อย่าพูดเลยเยอะนะต่อมานะครับมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่นะที่เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคนความคิดเห็นนี้นะครับเขาบอกว่า ไทยก็แค่เลี้ยงงูเห่าไว้สามตัว พม่าลาวเขมร เราจะไม่รวมนะครับ พม่าลาวเขมร ที่จริงแล้วมันก็มีทั้งกลุ่มดีและกลุ่มไม่ดีนะครับ นะ กลุ่มไม่ดีนะก็คืองูเห่านะครับ งูเห่านะ เราต้องแยกแยะกลุ่มดีไม่ดีนะ เราจะไม่เหมารวม เพราะว่ามันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ที่ไทยเหมือนกัน มีหมดแหละ คนดีกับคนไม่ดี ว่าใครไม่ได้หรอกครับ ผมก็ไม่ได้ดีนะ เออ แต่ก็มีอยู่บ้าง ดี <laughs> ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่า รักษาคนไทยวันๆก็มากแล้ว ผลประโยชน์แบบนี้ไม่จำเป็นไม่อยากได้หรอก ถ้าเขาถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมา ก็มาโทษว่าไทยทำให้ตาย ทำให้เสียชีวิตอีก หมอไม่ใช่เทวดา ถ้าอาการหนักก็ไม่ได้ ไม่ใช้มาไทยแล้ว จะช่วยได้ทุกราย ใช่มาไทยแล้วจะช่วยได้ทุกรายนะครับ มันก็จริงนะครับ ถ้าอาการหนักเนี่ย ก็ไทยก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ แต่หมอไทยเนี่ยก็เก่งนะครับ เขาเสียสละเพื่อมวลมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นคนจน คนรวย คนต่างชาติ คนต่างศาสนา ช่วยหมดแหละนะครับ ถึงคุณจะเคยด่าว่า ถึงคุณเป็นคนต่างประเทศ เป็นคนลาวเขมรอะไรเนี่ย ถึงคุณจะเคยติเคยด่าว่า ว่าโรงพยาบาลไทยอย่างนั้น โรงพยาบาลไทยอย่างนี้ หมอไทยอย่างนั้น หมอไทยอย่างนี้ เขาไม่สนใจหรอกครับ นะครับ ว่าคุณเป็น เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นคนบ่น คนด่านะครับ เขา แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนชาติไหน ประเทศลาวเขมร ฝรั่งยุโรป พม่าแบบเนี้ย เข้ามาเขาก็รักษาหมด เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ รักษาเสร็จก็กลับนะ แล้วก็มีประเด็นอันนี้ด้วยที่บอกว่าคนลาวเนี่ยเขาอ่าไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีตังค์ที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายของให้กับโรงพยาบาลไทยนะครับ ทางโรงพยาบาลก็รักษาให้ฟรี นั่นก็คือคุณเนี่ยต้องขอบคุณโรงพยาบาลเขานะครับ ไม่ใช่ว่ามากล่าวหาว่าคนไทยว่าโรงพยาบาลไทยใจแคบนะครับ ไม่ใช่ว่าผลประโยชน์ได้นะ ไทยได้ผลประโยชน์นะ โอ้ คุณลองนึกดูสิ ถ้าคุณไม่ส่งมาที่ไทย แล้วคุณเอาไปที่ลาวให้หมดนะ ลองนึกดูสิ เจ๊งครับ ผมว่า <laughs> ผมว่าเจ๊งแน่นอนนะครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไรด้วย เอ่อ หลายชิ้นนะครับ ที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ยังที่ของเราเนี่ยยังไม่มีนะ ที่ของเรายังไม่มี ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า แล้วเวลาคนลาวที่ข้ามมารักษาฝั่งไทย รักษาแล้วไม่มีเงินจ่าย รัฐบาลลาวเคยมาจ่ายให้ประชาชนประเทศตัวเองไหมล่ะ ถ้าคิดว่ามารักษาแล้วมีเงินจ่าย ถ้าคิดง่ายขนาดนี้ทีหลังก็ไม่ต้องมารักษาที่ประเทศไทย ไปเวียดนามนู่น ประเทศไทยใจดีกับทุกทุกประเทศทั่วโลก ถูกต้องครับ ประเทศไทยใจดีกับทุกคนทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นศัตรูเขาก็รักษา จำไว้นะ เออ ความเขียนต่อมานะครับ บอกว่าน้ำใจคนลาวร้อยละเก้าสิบ ที่พอมารักษาในไทย แล้วชักดาบไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาล มันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับทุกคน อ่ะ มันมีแนวชักดาบด้วยเหรอ นะครับ เออ มีแนวชักดาบ เข้าใจแหละ คนลาวเนี่ย บางกลุ่มเนี่ย เขาไม่มีตังค์จริงๆนะ ผมก็เห็นใจนะครับ ไม่มีตังค์จริงๆ เราก็เห็นอยู่ว่า แถวละแวก แถบแถบชาย ชายแดนไทยลาวเนี่ย มันก็มีแบบเป็นคนแก่คนเฒ่ายากจนนะครับ เขาหาเช้ากินค่ำนะ ด้วยค่ารักษา ห้าหกร้อยเนี่ย บางคนก็ไม่มีนะ ก็สงสารนะครับ สงสาร แต่คนมีก็มีนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าคนลาวควรยอมรับความจริงว่าที่ส่งมาเพราะคนบาดเจ็บไม่มีเงินสดให้โรงพยาบาลลาวเลย ส่งมาให้ไทยรักษาจริงเหรอ <laughs> ถ้าจะบอกว่าโรงพยาบาลไทยได้ประโยชน์ แล้วใครจ่ายเงิน ไทยรักษาให้ก่อนแล้ว ใครจ่ายเงินค่อยว่ากันอีกที ถ้าตามมาตรฐานแบบนี้ รถต้องมีประกัน ประกันจ่าย ถ้าไม่มีประกันเจ้าของรถโดยสารจ่าย แต่อย่างน้อยรัฐบาลท้องถิ่นที่เกิดเหตุต้องเยียวยาอะไรบ้าง อืม อันนี้มีประเด็นนะ อันนี้ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยนะครับ ลาวควรยอมรับความจริงนะ คนลาวเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะครับ จะมาบอกว่าโรงพยาบาลไทยได้ผลประโยชน์ ไม่ใช่ ได้ผลประโยชน์อะไร คนลาวบางคนเนี่ย เขาไม่มีตังค์ เขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์โรงพยาบาล รักษาฟรีด้วย ฮะ ได้ผลประโยชน์ไหมล่ะ ได้ผลประโยชน์ไหมล่ะ อ่ะ หมองหมองอ่ะ หมองอ่ะ คิดเยอะๆนะครับ คิดเยอะๆด้วยนะ เออ เรารักกันเขาไว้ดีกว่านะครับ รักกันเขาไว้ดีกว่า เนาะ มีอะไรช่วยกัน มีอะไรไปมาเราจะได้แบบต้อนรับกันอย่างแบบมิตรภาพไทยลาวนะครับ เหมือนที่ผ่านมาเนาะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า ไม่ต้องส่งเข้ามาถ้ายังไม่หยุดใส่ร้ายคนไทย คนเขียนต่อมานะครับบอกว่า แล้วเมื่อไหร่ลาวจะเลิกเป็นภาระเพื่อนบ้านสักที เหตุเกิดที่ลาวโรงพยาบาลลาวควรจะเป็นฝ่ายรักษา เอาไม่ใช่โยนปัญหามาให้เพื่อนบ้าน เลิกทำตัวเป็นภาระ อันนี้คนนี้เขามา ตัวกลับบอกว่าพอคนไข้เสียชีวิตก็โยนขี้ให้ไทยทันทีกรณีของเมืองวังเวียง น่าจะประเด็นไอ้ อันนั้นหรือเปล่า ไอ้เหล้าปลอมอ่ะอ๋อประเด็นวังเวียงเนี่ยเหล้าปลอมใช่ไหมความเขียนต่อมานะครับบอกว่า โรงพยาบาลก็รักษาไม่ได้โรงเรียนก็ไม่มีผนังกั้นห้องแบบนี้ยังเรียกว่าประเทศขอยืม รอบริจาคจากต่างประเทศเวลาคนอื่นเขาเตือน เป็นรับไม่ได้ <laughs> โอ้ คมเขียนต่อมานะครับบอกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกสุดยอดไปเลยสปป.ลาว มันน่าช่วยเหลือหรือเปล่าในประเทศนี้ คิดเอาเองหรือกันอืม เฮ้อ มาดูคอมเมนต์สุดท้ายเนาะ คอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า ชาวลาวไม่รู้ว่าค่ารักษาพยาบาลของรัฐมีเงินช่วยเหลืออุดหนุนจากภาครัฐของไทยคือเงินภาษีของคนไทยอืม คือจะคุ้มไหมกับกับค่ารักษาที่เก็บชาวลาวไปรักษาพยาบาลเอกชนแล้วจะรู้ว่าค่ารักษาเป็นอย่างไร ที่คุ้มค่าค่ารักษาเยอะจะบอกให้การศึกษาของชาวลาวควรจะเรียนรู้ให้มาก จะได้ไม่แสดงความโง่เขลาออกมาอย่างนี้อีก การศึกษาสำคัญสุดเนาะ นะจะได้ไม่ต้องมา เดือดบุดปุดอีกนะครับนะ สาวลาวเดือดคนไทยใจแคบ อืม เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะสาวลาวผมไม่ได้ว่าหรอก แค่อยากให้เปลี่ยนความคิดแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันจะพิจารณาตัวตัวเองนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า เนาะโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ ได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับส่วนผมก็ ได้เวลาทำงานอีกแล้วอืม โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสาวลาวเดือดปุดปุด คนไทยอย่าใจแคบ หมอไทยได้ผลประโยชน์ ไม่ต้องคิดอย่างไรดอกสั่นว่า Narong Channel สวัสดีครับ ชมเชยสมเสย